อันนี้เป็นปลาหมึกวาซาบินะคะ และนี่ก็คือเป็น โซดาคราฟของเรานะคะ นี่เป็นรสลิ้นจี่นะคะ อันนี้ของแนทเป็นรส root beer นะคะ วันนี้นะคะเรามาที่ร้านนัตสึนะคะ เป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ปิ้งย่างนะคะ ซึ่งจะมาได้หลายทางนะคะ ก็คือพิกัดจะอยู่จำง่ายๆก็คือตรง อันนี้เป็นโรงแรมวังคำนะคะ ก็มาจากทางนู้นก็ได้นะคะ ทางนี้ก็ได้นะคะ ทางนู้นก็ได้นะคะ ก็คือมาได้หลายทางนะคะ เดี๋ยวเราบรรยากาศเขาจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ซึ่ง unseen นิดๆนะคะ ในเชียงราย อันนี้บรรยากาศเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ เขาก็จะมีตัวปลาหมึกนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ตรงนู้นนะคะ สัญลักษณ์ของร้านเขานะคะ อ้าว นี่นะคะ เขาก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะ มีเมนูค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ไม่ได้มีน้อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกปลาหมึกนะคะ นี่เป็นของทอดนะคะ เป็นแซลมอน มีข้าวด้วยนะคะ อันนี้เป็นพวกยำ อันนี้ก็จะเป็นคราฟโซดานะคะ ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ ซึ่งเราสั่งมาเป็น แนทสั่งเป็น ตาสั่งเป็นอะไรนะคะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ แนทสั่งเป็น root beer นะคะ มาลองดู นี่ของจริงมาแล้ว อันนี้เป็นปลาหมึกวาซาบินะคะ แล้วนี่ก็คือเป็น โซดาคราฟของเรานะคะ นี่เป็นรสลิ้นจี่นะคะ อันนี้ของแนทเป็นรส root beer นะคะ อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ อันนี้เป็น ปลาหมึกวาซาบินะคะ ป๊าป๊าชิมเลย ใช้ได้ เหมือนดาราเลยค่ะ มีไฟสาดดู เรามีมันคนช่วยส่องไฟ ดูเขาสั่งกุ้งแช่น้ำปลาของเขามานะคะ <laughs> หางกุ้งติดปากเลย เอาโอ้โห นี่นะคะ แก้วเขาใส่ตัว
แต่ไอตรงที่เป็นเชียงรายลำลึกก็คืออีกร้านหนึ่งใช่ไหม
โซดานี่น่ารักมากเลยนะคะ
ที่มึงบอกอ่ะ
อันเล็กๆนะ
ก็เป็นแนวนี้เหมือนกัน
ไม่รู้เลยว่ะ
วาซาบิตัดค่ะ
หรือไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้คุย
โอ้โหจืดวาซาบิขึ้น
เนื้อย่างเกลือ
อันนี้เป็นเนื้อย่างเกลือพริกไทยนะคะ นี่ก็คือเราสั่งมาหมดครบหมดแล้วนะคะ นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วนะ
ชอบกินอาหารญี่ปุ่นก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และอย่าลืมติดตามช่อง DEKPLAYตามกระแสด้วยค่ะ บ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.